แฟนคลับสุดทนเรียกร้องให้ต้นสังกัดป้อนผลงานให้กับนักแสดงคนนี้หลังเงียบหายไปเป็นปี เป็นนักแสดงวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับกันสมายนักแสดงสังกัดค่าย GMM Grammy มีผลงานเด่นที่เป็นที่รู้จักในบทพี่เปรม พี่วักตัวโหด จากเรื่องโซตัสเดอะซีรีส์พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง โดยแสดงคู่กับธีรพัฒน์ซึ่งรับบทเป็นวาด ผลงานเด่นเรื่องที่2คือ My Dear Loser รักไม่เอาถ่าน ตอน Monster Romance รับบทเป็นพี่เต้ และรับบทตัวร้ายเต็มตัวครั้งแรก จากนั้นก็มารับบทเป็นพี่เปรมอีกครั้งในเรื่องโซตัสเดอะซีรีส์แต่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนวันที่ 28 ที่ผ่านมา account Twitter หนึ่งก็ได้ออกมาทวิตข้อความ ระบุเอาไว้ว่า กันสมัยไม่ใช่ลูกป๊าหรอคะ พร้อมแท็กไปที่ GMM Grammy ซึ่งหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิเช่น เด็กตึกนี้เขามีคุณภาพมากๆ แต่ค่ายไม่ค่อยงัดออกมาให้สุด พูดพูดโผล่ๆพอจะได้ไปไกลก็ดันมาเงียบหายไปอีก กันสมัยเล่นดีทุกเรื่อง แต่สินน้อยจนน่าหงุดหงิด เข้าใจว่ากระจายงานให้ทั่วถึง แต่บางทีก็ถ้าล้นมือ ก็ควรจะหยุดรับเด็กใหม่ก่อนไหม ทุกวันนี้มันปังได้ด้วยเด็กที่มีมากเกินพอแล้ว หยุดรับเด็กใหม่แล้วมาดูแลเด็กเก่าให้ดีก่อน หยุดก่อนค่ะ หยุดหาเด็กใหม่และทริตศิลปินในค่ายให้เท่ากันก่อน กันสมัยเป็นคนมีของค่ายจะดึงศักยภาพของเด็กในค่าย อย่างกันสมัยมาได้ยังไง